สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ และท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกท่านนะครับ มื้อนี้อยู่ผมนะครับ ช่องหนุ่มอีสาน Channel พี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้วันที่สิบสามนะครับ มื้อสันวันดีพี่น้อง ผมได้ไปออกรถมอไซค์มานะครับ นี่ครับ Honda Wave นะครับ ร้อย ร้อยสิบ ไอ นะครับผม Honda Wave พี่น้อง นี่ครับ ออกมาใหม่นะพี่น้อง ป้ายทะเบียนบ่อนใดนะครับ ผมเอานี่มาฝากพี่น้องพี่น้อง เอานี่มาฝากครับ เลขกุญแจครับพี่น้อง นี่นะครับ มาผมให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวหามุมให้ชัดๆนะครับ ตอนนี้เนาะ นี่ครับพี่น้องครับ เลขกุญแจรถมอไซค์หนุ่มอีสานนะครับ ซึ่งผมได้ออกมาใหม่นะครับ ผมวันนี้วันที่สิบสามนะครับ สิบสามมีนาคมนะครับ ออกมาใหม่ป้ายทะเบียนบ่อนใดนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเลขกุญแจนะครับผม ผมเลยไปหาซื้อไว้กันพี่น้อง เลขกุญแจรถหนุ่มอีสานนะครับ งวดวันที่สิบหกมีนาคมจะถึงนี้นะครับ ป้ายทะเบียนบ่อนใดนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่ครับ ออกจากร้าน นี่ครับ ปีชาพาณิชย์นะครับ ปีชาพาณิชย์พนมไพรนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ด ออกมานะครับ นี่ครับ รถก็ใหม่ๆ สตาร์ทมือนะครับ ล้อแม็ก ราคารถคันนี้อยู่ที่ห้าหมื่นนะครับ นี่ครับ เขาก็มีให้ครบทุกอย่างนะครับ นี่ครับ แต่ว่าทะเบียนบ่อนใดนะครับ ทะเบียน เดี๋ยวทะเบียนมาผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ นี่เอาเลขกุญแจไปก่อนนะพี่น้องเนาะ เลขกุญแจเห็นน้ำกันเบิดแล้วเนาะมาหันเนาะพี่น้อง เลขกุญแจสองหกห้านะครับ นี่ครับสองหกห้า สองหกห้านะครับ รถงามนะครับ ช่วงนี้น้ำมันแพงพร้อมตอบโจทย์นะครับ Honda Wave ประหยัดน้ำมันนะครับ เวฟร้อยสิบ ไอ มันเฮ็ดโฉมสวยงามนะครับ นี่พี่น้อง งามเลยนะครับ น้ำพักน้ำแรงนะครับผม หามาได้ เอาเลขกุญแจพี่น้องไปหาซื้อเสี่ยงไว้เด้อ เอาให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง ที่ปิดคลิปนะครับ คลิปนี้มันไม่ยังหลายนะครับ เอาเลขนี่แหละครับ เลขนี่แหละครับ สองหกห้านะครับ สองหกห้า อ่าพี่น้องไปหาซื้อไว้ด้วยครับ ผมซื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสองหกห้านะครับเดี๋ยวหาซื้อไปอีกอยู่ งวดนี้ขอให้มีโชคมีลาภเด้อครับเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับงวดวันที่สิบหก จะถึงนี้นะครับสิบหกมีนาจะถึงนี้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ ผมมีอย่างไรครับคลิปนี้ เอาเลขกุญแจรถมาฝากพี่น้องซื้อๆครับ สำหรับเลขธูปนะครับพี่น้องรับชมอยู่กับธูปไปไข่จุดไปพี่น้องอย่าลืมไปหาซื้อไว้ด้วยครับจุดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เอากับเลขกุญแจหนุ่มอีสานนะครับงวดนี้ครับ สองเลขนี้นะครับเลขธูปไปไข่กับเลขกุญแจรถนี่แหละครับเน้นๆนะครับพี่น้องงวดนี้ หนุ่มอีสานกับฝากพี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนคลับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องหนุ่มอีสาน Channel นะครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเฮงๆรวยทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหนุ่มอีสานเฮล่าไปแค่เพียงซ้ำนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องสุขคนครับขอบคุณสวัสดีครับ